ตื่นตาตื่นใจกลับมาอย่างยิ่งใหญ่สมการรอคอย ขอเชิญเที่ยวงานหาดทรายโพธารามครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ระหว่าง สิบถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ บริเวณลานมังกร ริมเขื่อนแม่น้ำแม่กลอง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ในงานเชิญเลือกซื้อสินค้าโอท็อปสี่ภาคสินค้าราคาถูกจากโรงงาน พืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับอิ่มอร่อยกับสุดยอดเมนูเด็ดหลากหลาย พบร้านเด็ดร้านดังจาก TikTok มหกรรมเฟอร์นิเจอร์สวนสนุกชุดใหญ่เต็มบริเวณงาน และทุกคืนสนุกสุดมันกับคอนเสิร์ตศิลปินชั้นนำทั่วไทย สิบ มกราคมเปิดงานสถานเวทีกับคอนเสิร์ตไม้สูงเพชรบุรี
น้องเอ๋ยน้องราจะหวนกลับมาอย่าล่องลอย น้องเอ๋ยน้องรีเจ้ารู้ไหมพี่ตั้งตาคอยมันแลนั่งลุงกินแกงผงปลานะเจ้ากลอย
สิบเอ็ด มกราคมสนุกสุดหรรษากับวงชูก้าเจ
แวบจ้าถ้าได้เคียงคู่กับน้องถ้าพี่ได้ลองแวบจ้าที่ดินบ้านพี่ที่มีเอาไปเลยคนเดียวแวบจ้าสมมุติวันไหนคืนนี้ได้ห้องสักทีแวบจ้าสรุปเธอโอเคไหมสาวเพชรบุรีแวบจ้า
สิบสอง มกราคมหรรษาสุดเร้าใจกับบังนัสฟิวเจอร์แบนด์
ชลวันคมเพจระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา มีเมียหนึ่งคนส่วนน้องหน้ามนต์คืนนี้ไม่มา วันหนึ่งสันเดชาละวันจระเข้เล่นสาเกนามาเจอผู้หญิงอาบน้ำเจอผู้หญิงอาบน้ำตูดดำดำดำเราไม่ได้นุ่งผ้า
สิบสาม มกราคมสุดมันเกินลิมิตกับคอนเสิร์ตฮอลิเดย์เพชรบุรี
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอบอกว่า
สิบสี่ มกราคมร่วมสืบสานตำนานบทเพลงเพื่อชีวิตกับวงปาโก
แอบเมียงมองอีน้องนาขาวปีนี้เป็นสาวเข้าเรียนมหาลัย บ้านอยู่ติดกันสัมพันธ์ทางใจ เธอคือดอกไม้ฉันมันนายกระจอก
สิบห้า มกราคมสนุกสุดมันกับคอนเสิร์ตเสือร้ายจากมหาชัย เอฟ ซี แบนด์
เมฆละมาดพัดผ่านลมหนาวสองหนุ่มสาวเพิ่งจากลาฟ้า พี่ชายทางก่อนจุดเกียง น้องสาวรับมีดกรีดยางเราชาวสุนยางเราต้องไปตัดยา
สิบหก มกราคมสนุกกับรำวงย้อนยุคพบนางรำสุดเด็ดปะทะกองเชียร์บ้านทุ่งคาลิปโซ
ขาวบริสุทธิ์ไม่รู้ว่าบุญของใคร ขาวผ่องเป็นยองใหญ่ หน้าลูกไหลนอนกายกบเกย
สิบเจ็ด มกราคมดิ้นสุดมันกับรำวงร่วมสมัยเด่นชัยสายสุพรรณ
เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ
มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปไขว่คว้าเธอ
ปะทะศิลปินลูกทุ่งสาวในตาคมส้มสุดาศรีลำดวน
จะมีกินหรือไม่มีกิน ไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อน ไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน
สิบแปด มกราคม หรรษาสุดสนุกกับรำวงย้อนยุคชาญชัยคอมโบ
เฮ้ เอาเฮ ฮ่าฮ่า เสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าขลุ่ยแล้วพากระทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา
สิบเก้า มกราคมสะใจคอรำวงพบนางรำสาวสวยปะทะกองเชียร์สุดมันบ้านไทยคอมโบ
หรือละเพชร บอกว่าจะมาขอมัน เป็นนี้ละเลิกดีวันจันทร์นะ น้องนับวันละตั้งตารอ อกว่า วันว่า
ยี่สิบ มกราคมปิดท้ายงานยิ่งใหญ่มหาสนุกกับรำวงย้อนยุคกิ่งแก้วโคราช
ไม่อยากเอาเมียมาเลยและงานเนี้ยไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยยกลัวเพื่อนมันเยยว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมีย
พลาดไม่ได้เที่ยวสนุกสุขใจเกินคุ้มในงานหาดทรายโพธารามครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สิบถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ บริเวณลานมังกรริมเขื่อนแม่น้ำแม่กลองอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีสนใจจองร้านค้าติดต่อได้ที่คุณอ้วนไอศครีมโทร ศูนย์ แปด สาม หก เก้า หก ห้า เจ็ด หก ศูนย์ ไดมอนด์โทร ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ สาม เก้า แปด เก้า เก้า และ ดี ที โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สอง ห้า เที่ยวสนุกสุขใจด้วยระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิด ดี ที โปรโมชั่นรับประกันงานนี้จัดยิ่งใหญ่จริงๆ